อ่ะเดี๋ยวเราจะสลับนะฮะมาดูกันที่ บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้กันบ้างรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนเดี๋ยวไปกันที่คุณสุทธิชัยคุ้มวรชัยหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
สวัสดีคุณบุรพาสวัสดีคุณธนชัยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ารอบสัปดาห์นี้ดูเซนติมง sentiment อะไรมันดีขึ้นบ้างไหมครับแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นเช่นไร
ผมว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่าในภาพของตัวตลาดเนี่ยก็คงจะดูกลับมาดูดีขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังต้องจับตานะครับมีอยู่สอง สองประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องของตัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงระหว่างสามวันข้างหน้านะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว ภาพของตัวสงครามการค้าเองนะครับก็ ใกล้เข้ามาถึงวันที่สองเมษายนนะครับซึ่งเป็นวันที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็มีการ ประกาศเอาไว้นะครับว่าจะมีการเก็บภาษีตอบโต้นะครับถึงแม้ว่าในภาพของตัวช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพูดนะฮะว่าอาจจะมีการยืดหยุ่นบางประการเกิดขึ้นได้บ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดเบาใจลงมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอเข้าไปใกล้วันเนี่ยผมว่าก็คงต้องดูติดตามดูนะครับว่าความผันผวนตรงนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ครับ
ครับ
คำถามในเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยคือดัชนีอย่างของตลาดหุ้นไทยช่วงที่ผ่านมาถือว่าขานรับไปทั้งหมดแล้วหรือยังแล้วเมื่อมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์ buy on fact กลับมาได้ไหมหรือมันจะกลายเป็นเซลล์ต่อเนื่อง
ผมว่าในในภาพหนึ่งก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันสะท้อนไปในหลายๆประเด็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดู performance ของตัวตลาดเรา year to date เนี่ยเราก็จะพบอย่างหนึ่งว่าเราเป็นตลาดที่มีผลตอบแทนที่ติดอันดับแย่ที่สุด
ของโลก
เป็นอันดับต้นๆของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันมันมัน ส่งผลกระทบหรือว่ารับรู้ประเด็นนี้ไปแล้วหรือยังผมว่า รับรู้ไปมากกว่าตลาดอื่นๆไปพอสมควรนะครับแล้วจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่เคยเรียนนะครับว่าในส่วนของตัวสงครามการค้าเนี่ยไทยเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มีส่วน ที่จะ มีความเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับยกเว้นอย่างเดียวที่ต้องตามดูก็คือตัวภาษีตอบโต้นะฮะซึ่งในส่วนที่เรามองเนี่ยก็คงมีการสะท้อนเป็นในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าก็คงต้องไปดูแหละฮะว่าการเจรจาระหว่างทาง ผู้นำนะครับในส่วนของตัวสหรัฐเองแล้วก็ประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าผมว่าในส่วนของตัวสงครามการค้าเนี่ยนอกจากมาโดยตรงกับฝั่งของตัวสหรัฐกับไทยแล้วเนี่ยมันยังมี ในมุมของเรื่องของตัว ทางอ้อมนะครับที่จะวิ่งเข้ามาจากการที่ถูกเรียกเก็บในส่วนของประเทศอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ผมว่าเป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะต้องตามดูกันนะฮะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดดูในภาพของตัว ไตรมาสที่สองนะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นมาหลังจากนี้เนี่ย ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า ในภาพของตัวสงครามการค้าเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ manage ได้นะครับไม่ได้ลุกลามบานปลายคือฝั่งหนึ่งเก็บเพิ่มฝั่งหนึ่งตอบตอบโต้แล้วก็ตอบโต้ไปมาแบบนี้เนี่ยผมว่า ตอนนี้ภาพยังดูเหมือน control ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าคงต้องตามดูนะฮะหลังจากนี้ไปเนี่ยในส่วนตัวตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยผมว่า ก็อาจจะมามีการฟื้นขึ้นมาได้บ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ามาตรการหลายๆอย่างที่ภาครัฐพยายามที่จะออกมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หลายสิ่งเนี่ยมันจะค่อยๆเข้ามานะครับแล้วก็น่าจะเห็นภาพในช่วงไตรมาสที่สองนะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ ภาพของตัวตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะดูแล้วมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแต่เราก็คงยังไม่ได้ไว้ใจว่าโอ้ภาพของตัวเศรษฐกิจไทยหรือว่าภาพของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรากลับมาสดใสนะครับเพียงแต่ว่าในช่วง สามเดือนแรกของปีเนี่ยเราลงมาค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นเนี่ยการฟื้นตัวผมว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ในภาพของตัว เรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับมีการลดดอกเบี้ยในช่วงก่อนหน้านะครับล่าสุดเนี่ยมีการลดตัว แอล ที วี นะครับอันนี้ก็ไปช่วยภาคอสังหานะฮะในส่วนของตัวด้านของตัว ตลาดทุนเองเนี่ยผมว่า เรื่องของตัว Thai อี เอส จี Extra นะครับที่ จะเริ่มมีผลในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยประคับประคองในส่วนตัวดาวไซด์ได้นะครับแล้วผมว่าสัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในส่วนของตัวบริษัทขนาดใหญ่อย่างปตท.เนี่ยก็มีการ ซื้อหุ้นคืนประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับถึงแม้ว่าเราจะดูสัดส่วนของตัวการซื้อในรอบนี้เนี่ยไม่ได้เยอะหรอกนะฮะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ว่าผมว่ามันส่งสัญญาณสองประการนะครับประการแรกเนี่ยก็คือผู้บริหารเนี่ยมองถึงตัวศักยภาพของตัวบริษัทที่ดีกว่านี้นะครับเราก็อาจจะสะท้อนไปในภาพที่ว่ามูลค่าเนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานที่ทางบริษัทมองเห็นนะครับอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยก็สะท้อนในส่วนของตัวนโยบายของภาครัฐเองนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับพยายามผลักดันให้บริษัทจดทะเบียนในตลาดเนี่ยพยายามที่จะซื้อหุ้นคืนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับคุณสุทธิชัยครับจากปัจจัยบวกที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที เอส จี เรื่องซื้อหุ้นคืนแล้วก็ปัจจัยหนุนอื่นๆนะครับมันเพียงพอที่จะพอ ดันดัชนีให้กลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้หรือเปล่าครับ
เอ่อผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยจุดหนึ่งที่เราที่เราดูกันนะครับก็คือในแง่ของตัวการปรับลดประมาณการของตัวตัวตลาดเนี่ยถ้าเกิดดูนะครับมันเป็นการปรับลดลงมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะในในช่วงเอ่อเป็นเป็นเป็นปกตินะครับหลังจากที่งบปีออกเนี่ยก็มีการปรับประมาณการนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในแง่ของตัวอัตราเร่งในปีนี้เนี่ยเทียบกับปีที่ผ่านมาผมว่ามัน มันชะลอตัวลงมาบ้างนะครับก็คือยังมีการปรับลดลงมาอยู่แต่ว่าไม่ได้สูงมากนะครับกับอีกเรื่องนึงก็คือ ในแง่ของ valuation เองเนี่ยถ้าเกิดที่เราดูเนี่ยนะฮะในแง่ของ พี อี เราก็อยู่ในระดับลบสอง standard deviation นะครับ downside เนี่ยผมว่าในระดับปัจจุบันต่ำไปกว่านี้นะฮะผมว่าก็ถือว่าไม่ได้เยอะแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยการฟื้นตัวผมว่าอย่างที่อย่างที่อย่างที่เรียนไปเลยฮะว่าภาพของตัวเอ่อ โบรกเกอร์ต่างชาติเนี่ยก็เริ่มมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะครับบวกของเขาเนี่ยก็คือมาจากเรื่องของตัว valuation นั่นแหละที่มันลงไปลึกพอสมควรนะครับแล้วก็หลายๆประเด็นเนี่ยก็มีการสะท้อนไปอยู่ในราคาไปแล้วนะครับแล้วก็ไทย อี เอส จี เนี่ยผมว่าก็จะเป็นตัวนี้ที่หนึ่งที่จะช่วยเข้ามาผลักดันได้นะครับ
ครับผมครับท่ามกลางตลาดที่ยังคงเผชิญกับความผันผวนนะครับวันนี้มีมีหุ้นกลุ่มไหนหุ้นไหนที่มีคำแนะนำบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องเรียนนะฮะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงกลยุทธ์ สามธีมการลงทุนนะฮะซึ่งผมยังมองถึงสามธีมการลงทุนนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับที่เชื่อว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดนะครับแล้วก็เป็นหุ้นกลุ่มที่เรามองว่าน่าจะสามารถที่จะ ผ่านในช่วงของ ความผันผวนตรงนี้ไปได้นะครับแล้วถ้าเกิดมีการฟื้นตัวเนี่ยผมก็เชื่อว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมีการฟื้นตัวได้เร็วนะครับ สามธีมนี้เนี่ยนะครับธีมแรกนะครับเป็นเรื่องของตัว หุ้นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายของตัวกองทุน ThaiESGX นะฮะซึ่งเราก็ ดูนะฮะในภาพของตัวฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะครับมีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราขอประมาณสักปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องมี อี เอส จี ในระดับ A ขึ้นไปนะครับก็จะพบ ประมาณสักแปดตัวนะครับเป็นกลุ่มใน SET ห้าสิบเนี่ยห้าตัวนะครับ Advance บี บี แอล บี ดี เอ็ม เอส ซี พี โอ แล้วก็ตัว พี ที ที นะครับในส่วนของ SET ร้อยเนี่ยเราเลือกมาสามตัวนะครับก็เป็น เอ พี บี ซี เอช แล้วก็ บี ที จี นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นธีมที่หนึ่งนะครับธีมที่สองเนี่ยจะเป็นธีมหุ้นปันผลนะครับเราเลือกหุ้นปันผลที่ จะมีการจ่ายในช่วงข้างหน้านะครับก็คือ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ย อยู่ในระดับที่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ในแง่ของตัว อี เอส จี เนี่ยผมว่าก็เป็นตัวหลักตัวหนึ่งด้วยที่เราเอามาประเมินนะครับก็จะมีหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับอย่าง เค ที บี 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 แอล หรือว่าตัว เค-Bank นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มอสังหานะครับอย่างตัว เอ พี แล้วก็ตัวสุภาลัยนะครับธีมที่สามนะครับก็จะเป็นธีม under value นะครับก็ เรามองหุ้นที่ valuation ต่ำนะครับแล้วก็ performance ในแง่ของ year to date เนี่ยดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้สะท้อนผลประกอบการนะครับหรือว่าภาพที่น่าจะดูดีขึ้นนะฮะก็จะมีอยู่ประมาณห้าตัวนะครับ เอ็ม ที ซี Mint อมตะ บี เจ ซี แล้วก็ ซี พี เอฟ ครับ
ครับอืม
ขออนุญาตกลับไปที่ธีมแรกสักนิดหนึ่งรบกวนทวนตัวหุ้นอีกสักรอบได้ไหมครับ
ได้ครับ หุ้นในกลุ่ม อี เอส จี นะครับ SET ห้าสิบ นะฮะเรา มีอยู่ด้วยกัน ห้า ตัวนะครับ เป็น Advance บี
อืม
บี แอล บี ดี เอ็ม เอส ซี พี โอ แล้วก็ พี ที ที ปตท.นะครับ ในส่วนกลุ่ม SET ร้อยเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ พี บี ซี เอช แล้วก็ บี ที จี ครับ
อ่าโอเค
อืม ครับ
เอ๊ะทีนี้ถ้ามาดูภาพรวมย้อนกลับมาดูภาพรวมสักนิดหนึ่งเอ่อช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยประมาณนะฮะเห็นตลาดหุ้นอินโดนีเซียตลาดหุ้นฟิลิปปินส์เริ่มมีแรงขายเกิดขึ้นเอ่อตรงนี้มันจะเป็นเครื่องสะท้อนหรือเปล่าแล้วก็มาผนวกกับที่มีโบรกเกอร์ต่างชาติเองที่ออกมา overweight ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรว่าเม็ดเงินมันจะเริ่มหมุนกลับมาที่ตลาดหุ้นประเทศไทยครับ
ผมว่าจริงๆแล้ว เอ่อเวลาที่เรามองกันในอดีตเนี่ยเราก็มักจะมองสามตลาดเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่คล้ายๆกันนะครับที่เรียกว่าทิปนะฮะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเราเห็นฟิลิปปินส์เนี่ยยังเป็น อินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกขายมาต่อเนื่องนะครับไทยเนี่ยมีการสลับซื้อบ้างนะครับฟิลิปปินส์ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะมีโอกาสที่จะหมุนจากฝั่งของตัวอินโดนีเซียมาที่ไทยหรือเปล่าผมว่ามีบ้างครับแต่ว่าถ้าเกิดเป้าหมายหลักๆเนี่ยผมว่าเขาถ้าเกิดจะต้องอยู่ในเอเชียนะครับผมว่าเขาอาจจะมองไปที่ฝั่งของตัวหุ้นจีนนะครับที่
อืม อืม
ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเขาดูแล้ว มี positive view กันมากขึ้นในส่วนตัวนโยบายต่างๆที่ ตัวทางการจีนเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเป็นภาพของตัว โดยการเปรียบเทียบแหละนะฮะเราก็จะเห็นอย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดเราดูนะฮะในช่วง ตั้งแต่เดือนต้นเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหุ้นไทยเนี่ยเราติดลบมาในระดับประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่
อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยติดลบไปประมาณสักสี่เกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันก็สะท้อนบางมุมนะฮะว่า ในภาพของตัวอเมริกาเนี่ยที่ เดิมทีทุกคนมองภาพเป็น positive นะฮะวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า พยายามหา ที่ที่จะไปลงที่ดูแล้วมีการกระจายตัวได้ดีขึ้นซึ่งผมก็มองว่าในภาพของตัวเอเชียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็ ประเทศที่เป็นเป้าหลักจริงๆเนี่ย ก็คงเป็นจีนเป็นหลักก่อนนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะมี การมองมาที่ฝั่งของตัวบ้านเราบ้างอย่างที่เราเห็นในส่วนของตัวโบรกเกอร์ต่างชาติที่มีการปรับ คำแนะนำขึ้นมาเนี่ยผมว่าก็เป็นไปได้ที่เขามองเห็นภาพเดียวกันก็คือราคาเนี่ยมันลงไปมากพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มันควรที่จะดูแล้วอาจจะมีการฟื้นตัวได้ในระยะสั้นทั้งจากเรื่องของตัว valuation ที่ลงไปต่ำมากแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวมาตรการต่างๆของตัวภาครัฐที่พยายามที่จะ ทำเพื่อสนับสนุนภาพของตัวเศรษฐกิจแล้วก็ตัวตลาดทุนครับ
ครับ
อืมอ่าทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะฮะคุณสุทธิชัยมองภาพของนโยบายนะฮะหรือมาตรการที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย เอ่อเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้แล้วก็ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ที่พอจะจับต้องได้นั้นเอ่อเพียงพอในการจะขับเคลื่อน จี ดี พี ของประเทศไทยที่จะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นไทยกลับมามีสีสันเอ่อได้มากขึ้นอย่างไรหรือไม่ครับ
ผมว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมาในหลายๆภาคส่วนนะครับมาทั้งในแง่ของตัวมาตรการทางด้านการคลังนะครับแต่ว่าอาจจะดูแล้ว กระปิดกระปอยนิดนึงนะครับเราคงต้องไปดูในภาพถัดไปนะครับว่ามาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวจะเป็นยังไงเพิ่มเติมที่กำลังที่บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วจะออกมานะครับแล้วก็ในส่วนตัว Digital Wallet เฟสสุดท้ายเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็มาตรการอื่นๆที่เพิ่มเติมนะครับซึ่งในส่วนของตัวทาง InnovestX เราเนี่ยเราอยากเห็นภาพของตัวการลงทุนในภาพของตัวโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีภาพของการลงทุนที่ คล้ายๆกับในส่วนของตัวฝั่งของตัวประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเออฝั่งของตัวเยอรมันนะครับที่เขามีการประกาศในช่วงก่อนหน้านะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะช่วยได้นะครับแล้วก็ในภาพของตัวมาตรการกระตุ้นอสังหาเองเนี่ยเราก็มองเป็นเป็นบวกนะครับกับตัวกลุ่มอสังหาซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัว inventory นะครับหรือว่าสินค้าคงคลังที่เหลือค้าง Stock อยู่เนี่ยมันเป็นปัจจัยกดดันพอสมควรนะครับมาตรการ แอล ที วี ที่ออกมาเนี่ยก็คงจะช่วยลดในภาพตรงนี้ลงไปได้นะครับแล้วก็น่าจะช่วยทำให้ภาคส่วนนี้เนี่ยกลับมาดูดีขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยผมว่าก็เป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนโดยตรงนะครับผมว่า ในภาพตรงนี้เนี่ย ความเชื่อมั่นจะค่อยๆกลับขึ้นมาดีขึ้นนะครับผมว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องเรียกความเชื่อมั่นของตัวผู้ลงทุนในประเทศให้กลับมาได้ดีขึ้นก่อนนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ยผมว่าก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาเป็นตัวค้ำยันแล้วก็ช่วยเหลือได้นะครับในส่วนสุดท้ายเนี่ยผมว่า ประเด็นที่อาจจะต้องติดตามก็คือเรื่องของตัวสงครามการค้านั่นแหละนะฮะที่มันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ เป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะบอกว่าเป็นจุดที่ประมาทไม่ได้แล้วก็ต้องติดตามดูกันนะครับแต่ว่าในภาพตรงนี้เนี่ยเราก็ประเมินตัวการเติบโตของ จี ดี พี นะแต่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กลางๆนะครับณณตอนนี้ในส่วนของตัวปีนี้ครับ
ครับคุณสุทธิชัยครับขอถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการ แอล ที วี นะครับดูเหมือนว่าหลังจากที่ได้มีการประกาศออกมาเนี่ยแต่หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เองก็ตอบรับเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมาอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของตัวจริงๆมันมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของตัวตลาดนะฮะก็คือเอ่อในภาพตรงนี้เนี่ยก็ก็ต้องให้ตลาดเนี่ยกลับมาดูเหมือนกับว่ามีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าเอ่อทิศทางของการเพิ่มขึ้นไปมันจะหมายหมายถึงการปรับตัวขึ้นของตัวตลาดเนี่ยจะมีทิศทางที่ดูดีขึ้นในระยะสั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตลาดก็จะออกมาเป็นลักษณะของการเอ่อ trading หนึ่งถึงสองวันแล้วก็ขายทำกำไรนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากที่จะถือหุ้นนานนะฮะนอกจากนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดกลับมาดูในภาพของตัวอสังหาเองนะครับ ในระยะก่อนที่มาตรการจะมีผลนะฮะมาตรการเข้าใจว่ามีผลเริ่มในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้ไปจนถึงเดือนหน้านะครับจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงช่วง ช่วงหลุมดำ นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะอาจจะรอการตัดสินใจไปรอในช่วงที่มีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือจะดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่คนอาจจะกังวลว่าตรงนี้เป็นความเสี่ยงนะครับแต่เราเชื่อว่าในภาพของตัวมาตรการที่ออกมาในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยมันน่าที่จะช่วยชดเชยในส่วนตรงนี้ไปได้นะครับดังนั้นเนี่ย ตัวในส่วนของตัวกลุ่มอสังหานะครับเราก็มีภาพที่เป็นบวกนะครับแล้วเราก็แนะนำอยู่สองตัวนะครับก็คือตัว เอ พี กับตัว ซี วี ครับ
อืมอ่ะโอเค วันนี้กราบขอบพระคุณฮะคุณสุทธิชัยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุทธิชัยคุ้มวรชัยนะครับจาก InnovestX